ครับผมจะมาสอนโหลดเซิร์ฟ Minecraft นะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดค้นหาเลยนะครับ แล้วพิมพ์ว่า สอน แผนที่ Minecraft กดแล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอันแรกเลยนะครับ ส่วนของผมโหลดแล้วนะครับ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเซิร์ฟ Minecraft กดเข้าเซิร์ฟ Minecraft นะครับ แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับ เนาะให้เราเลือกเซิร์ฟเล่นนะครับ เป็นเซิร์ฟ new นะครับ โอ้อันนี้แบบด่าน
นี่แบบใจ
อืม เล่นแบบนี้นะครับ อืมนะครับ นี่ครับ สมมุติเราเอามือนี้นะครับ
รางวัล และสำหรับแฟนรายการ ต้องการรูปของหมอปลา
รอเล่นนะ
แล้วกดเล่นไปเลยนะครับ
กดเล่นเล่นเล่นเพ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 
เอาเข้าผิดเซิร์ฟนะครับ
อันสุดท้ายครับ เราต้องอันสุดท้ายนะครับ
เข้าผิดเซิร์ฟนะครับ นี่ครับ มันจะอยู่อันสุดท้ายครับ นี่นะครับ เซิร์ฟ Minecraft
เขาให้เราไปทางไหนเนี่ย
นี่ไงครับ จะเห็นบ้าน นี่ไงเมืองที่เราโหลด อ้าว นี่ครับ เมืองที่เราโหลด
สวนน้ำนี่ สวนน้ำนี่ สวนน้ำนี่วะ
สวนน้ำนะครับ
ลองเล่นดูดิ
ขออนุญาตด้วยนะครับ
เงยเยอะไม่ตาย
นี่นะครับสวนน้ำ อ้าว